ตอนนี้เราอยู่ที่หลังจุฬาภรณ์ครับ เราอยู่หลังจุฬาภรณ์ครับตอนนี้ อยู่ตรงข้ามกับแจ้งวัฒนะซอยห้านั่นเองครับ ในยามค่ำคืน ทำไมกล้องเราเป็นอย่างนี้พี่น้อง โอ้ my god เดี๋ยว ตอนนี้ก็ออกจากมาถึงหน้าจุฬาภรณ์แล้วครับ ออกมาข้างหน้าติดกับถนนอ่ะ กำแพงเพชรหกแล้ว เรากำลังวิ่งไปที่ดอนเมือง ดอนเมืองแอร์พอร์ต แต่เราไม่ไปแอร์พอร์ต เราจะไปโกสุมลำใจ ไม่ชัดอีก โกสุมรวมใจ แต่คุณสิริเขาบอกว่าโกสุมลำใจ ใส่ลำไว้ตอนไหนวะลำใจวะซะ ไปน้ำดอก มีลำด้วย เป็นหมูเท่านั้นได้กินลำพี่น้อง โกสุมลำใจวะซะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาติดไฟแดงที่แยกสี่ แยกสี่เห็นว่าโอ้ยหาของเอ้ย แยกหลักสี่ในตำนาน ตอนนี้ เรากำลังติดไฟแดงอ๋อเหลือเก้าวิพี่น้อง หลักสี่ในตำนานอยู่ตรงนี้นะครับ อืม ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว เขียวแล้วครับไปเลย เรากำลังผ่านหลักสี่ในตำนานพี่น้อง ผมเจอเกิบครับเจอเกิบข้างหนึ่งไม่รู้ใครทำเกิบหล่นไว้ข้างเดียวพี่น้อง โอ้โห เกิบเกิบใครก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางสี่แยกเลยพี่น้อง เกิบข้างหนึ่งอยู่กลางสี่แยกกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่ใต้สถานีไอทีสแควร์สถานีหลักสี่สถานีรถไฟฟ้ามาหาหน้าเธอ ซ้ายมือนั้นซ้ายมือซ้ายมือนั้นเป็นไอทีสแควร์เองพี่น้อง อยู่ข้างบนนี่เป็นสถานีหลักสี่ตอนนี้เราอยู่ที่กำแพงเพชรหกเรากำลังมุ่งหน้าไปทางดอนเมืองวิ่งเส้นโกสุมลำใจอีกแล้ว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 โกสุมลำใจอีกแล้วโกสุมรวมใจ ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์ไม่อยู่ท่านประยุทธ์ขับวิน ท่านประยุทธ์ขับวินสงสัย โอ้หกทุ่มแล้วใครกลับบ้านแล้วแต่ใครจะอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย หกทุ่มแล้ว มองอยู่หน้าวัดไม่มีใครอยู่เลยมืดตื้อ อะไรมันมืดตื้อ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ ใต้ทางรถไฟฟ้า สายสีแดงครับพี่น้อง ผมอยู่นี่ยังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยรู้ไหม เดี๋ยวต้องหาเวลาว่าง เดี๋ยวมีขากล้องก่อน มีตังซื้อขากล้องอยู่ เราขึ้นไปนั่งรถไฟฟ้า ต้องได้ไปแล้วพี่น้อง สักครั้งหนึ่ง ไม่เคยขึ้นเลยอยู่ใกล้ๆแท้ๆ มันเป็นยังไงรถไฟฟ้าสายสีแดง เคยขึ้นให้เป็นบุญตาสักหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้ากำแพงเพชรซอยสิบครับพี่น้อง ถ้าเราไม่บันทึกวิดีโอเนี่ยนะ เราจะขี่ไวกว่านี้ ตามผมไม่ทันหรอก อันนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วครับตอนนี้เลี้ยวเข้ามาแล้ว เลี้ยวเข้ามาที่ซอยวิภาวดีรังสิตสามสิบสามครับพี่น้อง คนปุ๊บปุ๊บ แม่ แม่ คุยเรื่องแบ่นะพี่น้อง แบ่น้อยแบ่น้อย เอฟ ซี ของอ่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นอ่ะ บอสโจ บอสโจแกโพสต์อ่าโพสต์อ่ายูทูบน่ะ ผู้ใดมีแบ่น้อยพี่น้องผู้ใดมีแบ่น้อยเอามาฝากอุ๋งอิ๋งแน่คนว่า พอไป พอไปอ่า หมอลำจังหวัดอะไรนะ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี เอาแบ่มาฝากพี่น้องโอ้ยแบ่น้อย มาฝากอุ๋งอิ๋งเอ้ยวันนี้ ได้คอนเทนต์ไม่เลยพี่น้องเอ้ยแบ่น้อย เอาแบ่น้อยขึ้นอ่ะ เอาแบ่น้อยขึ้นเวทีหมอลำพี่น้องว้ายมิติใหม่พี่น้องเอ้ยมีอย่างเอาขึ้นโชว์หมดพี่น้องเอ้ย ที่ว่าแต่คนหลายแบ่น้อยก็ต้องโชว์พี่น้องมีอย่างขึ้นโชว์หมดอ่ะบนเวทีมิติใหม่ของหมอลำโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ก็มักมักความน่าฮักเพิ่นเนาะ อ่ามักความน่าฮักของอ่ะ ของความล่าเริงล่าล่าเริงน่ะล่าเริงล่าเริง ล่าเริงของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยขี่เล่นมาเนี่ย ได้แบ่น้อยกับไปป๊าดบักคักพี่น้องเอ้ย คักโพดว่ะ แบ่น้อยมันบ้าบัดนี้คือกันขนาด มันหอมแก้มกันพร้อมเด้แบ่น้อยมันหอมแก้มมันโอ้ยแล้วก็ฮ้องว่าแบ่แบ่ โอ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้องฮ้องแม่น้อยพร้อม แม่ โอ้ยหัวลุกมาเนี่ย สนใจผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใด เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนะ ต้องอ่า YouTube สาวน้อยเนาะโอ้ย ถ้าผู้ใดบ่หัวเราะบ่ยิ้มบ่แย้มเนี่ย ให้ไป หาหมอพี่น้อง แม่นบ่ความน่ารักอ่ะแม่นบ่ มีความน่ารักอยู่ ความน่ารักอ่ะความร่าเริงความแน่ มีแต่ความสนุกสนาน อ่ามีแต่ความรู้จักหา หาเฮ็ดคอนเทนต์กับพ่อโจพุ่นน่ะ พากันเฮ็ดคอนเทนต์ YouTube กันได้เนี่ยสุดยอดคือกันเนี่ย เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างสรรค์เนี่ยจะบอกให้พี่น้องเอ้ย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะ น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะเพชรบ้านแพงน่ะ ธรรมดาพี่น้องซอยซอยพ่อโจเนี่ยเฮ็ดสร้างคอนเทนต์พี่น้อง สร้างความเทนต์คอนเทนต์ก็คอนเทนต์เนี่ยความน่ารักแม่นบ่ เอฟ ซี เข้าไปฟังแล้วแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปฟังแล้วมันก็มีความอ่ะมีความสุข สนุกสนานมีความอ่ะเมตตามีความเฮฮาอยู่ในตัวแม่นบ่พี่น้อง คักละม่วนทุกพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ฟังความน่ารักอ่ะซึ่งกันและกันเนี่ยความเมตตาของ เอฟ ซี ก็มอบให้แม่นบ่พี่น้อง นี่ล่ะ คนเฮา ได้แบ่น้อยก็มาเมื่อคืนนี่โอ้ยคักโพด โอ้ยมาฮ้องแบ่แบ่คนน่ะฮ้องแบ่แบ่อ่าอ่าส่วนอ่ะแบ่น้อย ส่วนแบ่น้อยมันบ่ทันฮ้องดอกแต่ว่าคนฮ้องก่อนตอนเนี้ย โอ้ยแบ่น้อยตัวนั้นเป็นแบ่น้อยที่โชคดีล่ะ ได้มาอยู่กับอ่าผู้ที่อ่าเขาเรียกว่าได้มาอยู่กับคนดีพี่น้องโอ้วาสนาดีแบ่น้อยตัวนั้น เอาใส่แพมเพิร์สพี่น้องเมื่อคืนนี่ ใส่แพมเพิร์สขึ้นอ่าเวทีหมอลำพี่น้องแบ่น้อย เขาใส่แพมเพิร์สได้หยัง เขาย่านมันเหี่ยว เหี่ยวลาดคนพี่น้องโอ้ยเขาย่านเพราะว่ามันเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวทั่วทีบทั่วแดนแม่นบ่แบ่น้อยก็ได้เขาเลยใส่แพมเพิร์สขึ้นไปเวทีหมอลำ เฮฮาตึมกันเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยคักขนาดว่ะเนาะ ยอดเลย